สวัสดีครับ หัวข้อวันนี้เป็นเรื่อง ได้อย่างเสียอย่าง กลไกการทำงานในคลื่นสมองแอลฟา ใน ม่านมายาเนี่ย มันมีลักษณะของ ทวิภาวะ นะครับทวิภาวะก็คือลักษณะของ ขั้วตรงข้ามนะครับความเป็นคู่ นะครับ ดีเลวถูกผิดนะครับแล้วก็ได้หรือว่าเสียนะครับ มันเป็นสิ่งที่จับต้องได้เพราะว่า ตัว แอลฟาเนี่ยมันเป็นส่วนของเหตุผลแล้วมันก็ทำงานค่อนข้างจะ ใกล้ชิดกับ กายภาพวัตถุที่จับต้องได้นะครับ การได้หรือการเสียเนี่ยมันชัดเจนในเรื่องของ สิ่งของหรือว่าบุคคลนะครับ ใน ความเป็นกายภาพเนี่ยเราไม่สามารถที่จะถือครอง ของหลายๆอย่าง ได้พร้อมๆกันเราจะถือไว้ได้ทีละอย่าง เท่านั้นเองนะครับมันเป็นสภาวะแบบนั้น แต่ปัญหาเนี่ย ปัญหาของ ได้อย่างเสียอย่างเนี่ยคือมันมี ลำดับชั้นของความสำคัญเมื่อมันไม่สามารถที่จะทำทุกอย่างได้พร้อมๆกัน นะครับ มันทำให้เราต้องเลือกที่จะทำอะไรก่อนอะไรหลัง พอเลือกอะไรก่อนอะไรหลังมันก็เหมือนกับว่าบางเรื่องมันสำคัญกว่าแล้วบางเรื่องมันก็สำคัญน้อยกว่าหรือว่าบางเรื่องมันยากเกินไปทำไม่ได้ เลือกทำในสิ่งที่มันง่ายกว่า ยิ่งเพ่งลงไปด้วยการมีเหตุผลนะครับหลายๆเรื่องเนี่ยมันยิ่ง กรอบของการคิดมันเริ่มแคบลงนะ ความคิดสร้างสรรค์มันจะไม่ได้เกิดนะครับจินตนาการก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นทางเลือกอื่นๆมันก็ หายไปด้วยนะครับมันมีแค่ แพ้ชนะ ความแข็งตัวของการกระทำมันจะค่อนข้างสูงแล้วผลลัพธ์จากการเลือกไปแล้วแล้วจบไปแล้วเนี่ยมัก จะมีอารมณ์ตกค้างนะครับ สิ่งที่เห็น นะครับด้วยตัวผมเองก็คือว่ามันมี สภาวะหนึ่ง ในอดีตนะครับซึ่งมันเป็นพลังงานตกค้างอยู่แล้วก็จะต้องเคลียร์ออก คือ การมีทรัพย์สินเงินทอง นะครับ มันก็เป็นที่ ต้องการของคนอื่นอยู่ด้วยนะครับมันถึงว่าความสำเร็จของเราหรือว่าความ ก้าวหน้ายิ่งใหญ่ของเราเนี่ยมันก็ไปเหมือนกับไปบดบังโอกาสของคนอื่นอาจจะเรียกว่าความอิจฉาหรือว่าเพราะว่าที่ดินหรือว่า ตลาดเนี่ยที่มันจำกัดเนี่ยถ้ามันมีเจ้าตลาดอยู่ นะรายใหม่มันก็ไม่เกิดการสูญหายไปของเจ้าตลาดหรือว่าการสูญหายไปของอาณาจักรเนี่ยมันก็ทำให้ คนใหม่ๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้มันเป็นลักษณะแบบนั้นอยู่ส่วนหนึ่งนะครับที่เรียกว่าการสร้างการรักษาการทำลาย เพียงแต่ว่า ไอ้การทำลายที่มันเกิดจาก กิเลสหรือเกิดจากความต้องการของคนอื่นในการลุกลานหรือว่าในการกลั่นแกล้งหรือว่าใส่ร้ายเนี่ยเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามหรือว่าให้ผู้ที่ดำรงอยู่ก่อนหน้าเนี่ยมันหายไป เพื่อจะเปิดโอกาสให้เราเองนั้นได้เข้ามา กอบโกยผลประโยชน์หรือว่าได้ยึดครองผลประโยชน์ตรงนั้น ทีนี้เมื่อมัน มีการลุกลานหรือว่ามีความต้องการที่จะแย่งชิง การปกป้อง ทรัพย์สินการปกป้องชีวิต มันก็เป็นปกติ โดยที่เราไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังสูญเสียหรือว่าสิ่งที่เรากำลังถูกลุกลานจากภายนอกเนี่ย มันไม่ได้ตั้งต้นแค่ชาตินี้นะครับมันมีพลังงานตกค้างซึ่งเรียกว่า กฎของเหตุและผลหรือว่ากฎแห่งกรรมอะไรเนี้ย มาก่อนหน้านี้นะครับ เราเองก็เคยเอาเปรียบ คนอื่น เคยเอาเปรียบธรรมชาตินะครับในการยึดครองโดยการไล่สัตว์ นะไล่ เผ่าพื้นเมืองออกไปจากพื้นที่นะครับเพื่อจะใช้ที่ดินตรงนั้นในการเพาะปลูกทำ เกษตรกรรมทำการเลี้ยงสัตว์ทำอะไรแบบนั้นหรือว่าใช้เป็นที่อยู่อาศัยเราก็เคยมีการลุกลานคนอื่นเขามาก่อน พอวันหนึ่ง ความรู้สึกใจเข้าใจเราหรือว่าความรู้สึกของหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในพลังงานที่มันสะท้อนออกมาก็คือว่าเมื่อคุณมีกิจการคุณมีทรัพย์สินวันหนึ่งก็มีคนอยากจะได้กิจการอยากได้ทรัพย์สินของคุณนะ เขาก็เริ่ม หาทางกลั่นแกล้งหาทางใส่ร้าย หาวิธีการต่างๆนานาเพื่อจะ ยึดมันออกไป เมื่อเราอยู่ในมุมมองของ ได้หรือเสียนะครับ ไอ้การปกป้องทรัพย์สินหรือว่าการต่อต้านเนี่ยมันจะค่อนข้าง ค่อนข้าง ดุดันแล้วก็จริงจัง ทั้งที่เราก็รู้อยู่ว่าชีวิตเนี่ยมีความตายเป็นที่สุด ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง ชีวิต ความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างล้วน สูญสลายไปไม่สามารถนำติดตัวไปได้ แต่เราก็เลือกที่จะต่อสู้เพื่อปกป้องเพื่อชัยชนะ เพื่อถือครองให้นานขึ้น เมื่ออยู่ในคลื่นสมองแอลฟาเนี่ยสิ่งที่มันตามมาก็คือเราตัดตัวแปรอื่นออกไปนะครับ เมื่อโดนโจมตีโดนใส่ร้ายเราก็จะไปดูว่าเหตุของการใส่ร้ายมันอยู่ตรงไหน แล้วก็ว่าเหตุของการใส่ร้ายเนี่ยมันตัดทิ้งได้ไหมเพื่อจะป้องกันตัวเอง อดีตชาติหนึ่งนะครับที่เป็นของผมเองเนี่ยมันก็เกี่ยวพันกับการที่เป็นเจ้าของไร่นะครับ ก็มีกิจการ ไอ้ไร่เนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ คนอื่นเนี่ยเขาก็อยากจะได้ไป แต่ว่าเหตุในการที่จะมายึดไปเฉยๆเนี่ยมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นเพราะว่ามันยังไม่ได้อยู่ในยุคสงคราม ถ้าเป็นสงครามเนี่ยเขาก็คงยกกองทัพมาแล้วก็ยึดไปเลยก็คือไล่ผมออกไป แล้วก็ ถ้าสู้กัน ก็แค่ผมตายอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นการสู้ เป็นลักษณะของกลไกของยุคสมัยที่มันเป็นการใส่ร้ายป้ายสีนะตั้งข้อกล่าวหา ข้อกล่าวหาหนึ่งที่มันใช้ได้ผลแล้วมัน แทบจะไม่มีการตรวจสอบหรือว่าการซักค้านสักเท่าไหร่เนี่ยมันก็คือ ข้อหานอกรีตนะครับ ข้อหาของการใช้ ไสยศาสตร์มนต์ดำนะครับข้อหาของการที่ เป็นแม่มด นะครับ ใน ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้ ผมเลือก ที่จะรักษาทรัพย์สิน นะโดยไม่รักษาครอบครัว เพราะว่าผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า คนที่เราอยู่ด้วยเนี่ยก็คือภรรยาเนี่ยเขาเป็นแม่มดจริงๆหรือเปล่า เนื่องจากว่าเขาเป็นใบ้ พอเขาเป็นใบ้มันมี ปัญหาของการสื่อสารซึ่งเราไม่สามารถเข้าใจเขาได้ทั้งหมดว่าเขากำลังทำอะไร ไอ้ความแปลกประหลาดของพฤติกรรมที่มันมีเนี่ยมันก็เป็นความ กลัวของเราด้วย หรือว่าเป็นความที่เราก็ไม่ได้ใส่ใจ นัก กับสภาวะของภรรยาตัวเอง สุดท้ายเราก็เลือกตามกระแสเมื่อมันเป็นการล่าแม่มด ใช่ไหมคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดก็ต้องโดนจับเผา นะครับ ในการเลือกแบบ ได้อย่างเสียอย่าง ผมไม่ได้เลือกที่จะสู้ ผมเลือกที่จะยอม ตามกระแสนะแล้วก็ปล่อยให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นด้วยการ จับ ภรรยาตัวเองไปเผานะครับทางคนทั้งหมู่บ้านเขาก็ชี้ชัดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแม่มดนะแล้ว เมื่อผมเลือกที่จะ เป็นคนจับด้วยเป็นผู้ร่วม อะไรนะ ร่วมจับกุมคล้ายๆแบบนั้นเนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่า ผมก็ยังอยู่ในฝ่ายหลัก ของผู้ลงโทษนะ ก็ยังอยู่ในฝ่ายที่ไม่ได้โดนฆ่านะก็ยังมีชีวิตอยู่รอด เมื่อมีชีวิตอยู่รอดเนี่ยทรัพย์สินก็ยังไม่ได้ถูกยึดไป คือเขาต้องการในยุคล่าแม่มดเนี่ยการตั้งข้อหาตรงนั้นก็คือเพื่อที่จะฆ่าทุกครอบครัวซึ่งมีผลประโยชน์ หรือว่ามีทรัพย์สิน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความผูกพันหรือว่าการใส่ร้ายเนี่ยมันจะตกที่หัวหน้าตระกูล แล้วก็ จะโดนเผาไปทั้งตระกูลเลยแต่ว่าตรงนั้นมันเป็นชายขอบนะครับไม่ใช่เป็นตัวเมนหลักของเมืองซึ่งเขาไล่ฆ่า แต่ว่าความตกค้างของพลังงานในเชิงที่เรียกว่าได้อย่างเสียอย่างเนี่ยมันทำให้ บั้นปลายชีวิตเนี่ยมันรู้สึกแย่กับตัวเอง มันรู้สึกว่า เราเลือกผิด ไอ้การกระทำทั้งหลายแหล่เนี่ย แม้ว่าเราจะทำไปทีละขั้นทีละตอนด้วย คลื่นสมองแอลฟา ด้วยความมีเหตุมีผลแล้วเนี่ยแต่มันก็ยังไม่ใช่ ความชอบธรรมหรือความเหมาะสม นะครับ พลังงานเนี่ยมันไม่ได้มีแค่สภาวะปัจจุบันที่มันเป็นผลกระทบ เราไม่ได้รู้ต้นสายปลายเหตุของความสูญเสียที่มันเกิดขึ้น ความอิจฉาริษยาความต้องการที่จะยึดครองและแย่งชิง เพราะว่า ตัวผมเองเนี่ยก็ยึดครองและแย่งชิงมาหลายชาติ เมื่อชาติหนึ่งมันโดนแย่งชิงเนี่ย มันก็ควรจะปล่อยวาง ควรจะ หาวิธีอื่น ในการเลือก แต่เมื่อมันไม่ได้เลือก ด้วยความเข้าใจเพราะว่าเราแต่ละคนเวลาเกิดเนี่ยมันจะไม่มีความทรงจำในอดีตเข้ามานะครับ แล้วอดีตชาติเนี่ยก็มักจะไม่ได้เข้ามาพัวพันอะไรเราก็จะใช้ชีวิตไปตาม เหตุผลเราก็ยังใช้ชีวิตไปตามแอลฟานะครับ รอบวงจรของการตัดสินใจเนี่ยมันจะอยู่กับการได้หรือเสียแพ้หรือชนะไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า บั้นปลาย ในวันที่สถานการณ์มันไปถึงปลายทางเนี่ยเราจะสะท้อนกลับมาถึงสิ่งที่เราเคย เลือก ว่าเราเลือกผิดนะครับ แล้วสิ่งที่เราค้างคาใจอยู่เนี่ยมักจะส่งต่อมาว่า เราเลือกถูกคืออะไรนะครับ เลือกถูกมันไม่ได้เกิดโดยง่ายเพราะว่า มนุษย์เวลามี ประสบการณ์เนี่ยมันจะวนเวียนอยู่กับเบต้ากับแอลฟานะครับ โอกาสที่เราจะปล่อยวางแล้ว ใช้เหตุผลให้น้อยเพื่อจะเข้าไปสู่เทต้าหรือเดลต้าเนี่ยมันไม่ได้เกิดง่ายนะครับ ถ้าไม่ได้มี ผู้นำทางหรือผู้ชี้ทาง มาบอก นะครับหรือว่ามาแสดงให้ดูเนี่ยมนุษย์ส่วนใหญ่ก็ยังวนเวียนอยู่กับการตัดสินใจเรื่องของแพ้ชนะนะครับ แล้วก็จะติดกรรมหรือว่าติดพลังงานลบที่มันตกค้างเนี่ยแล้วก็จะวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารนี้ เป็นอย่างนี้มาอย่างยาวนาน นะครับ แต่ว่า กระบวนการของการสื่อลงไปในเทต้าและเดลต้าเนี่ยมันก็เกิดได้ นะครับมันไม่ใช่ว่าเกิดไม่ได้ มันจะมีจังหวะหรือช่วงเวลาซึ่งสมองของเราว่างนะครับอย่างเดลต้าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของฝัน เพียงแต่ว่าฝันเนี่ยมันชี้นำชีวิตไม่ได้ทั้งหมดนะครับมันต้องเป็นการฝึกสมาธิ นะครับ ส่วนที่มันได้มาในภพชาตินี้ก็คือการที่เจอผู้สร้างนะครับผ่านอาจารย์บี นะครับ พอเจอผู้สร้างเนี่ยมันก็นำไปสู่การฝึกสมาธิ นะครับแล้วก็เริ่มเชื่อมต่อกับตัวตนภายในกับจิตวิญญาณเดิมของเรานะครับปัญหาหรือว่า พลังงานค้างในอดีตชาติเนี่ยมันก็เลยขึ้นมาด้วยนะครับ เมื่อมันขึ้นมาด้วยเนี่ยมันก็เลยทำให้เรามีโอกาสที่จะทบทวนสถานการณ์นั้นว่า ไอ้การเลือกแบบ ได้อย่างเสียอย่างเนี่ยมันเป็นจริง นะครับแต่ว่าในความเป็นจริงนั้นเนี่ย มันจะมี อารมณ์ตกค้างได้ง่ายนะครับ สุดท้ายเนี่ยเรายังไงเราก็ต้องเลือกนะครับแล้วสิ่งที่เราไม่ได้เลือกเนี่ย หรือสิ่งที่เราไม่ได้ทำเนี่ย เราต้องเข้าใจแล้วก็ยอมรับมันแล้วก็ ยอมรับ แล้วก็ เผชิญหน้ากับผลที่จะตามมานะครับเหมือนกับว่า สุดท้ายแล้วถ้าจะอยู่ในทวีภาวะเนี่ยยังไงมันก็ต้องเลือกยังไงมันก็ต้องทำ นะครับ เมื่อลงมือทำไปแล้วนะก็ดูผลลัพธ์ ทีนี้ไอ้ก่อนที่จะเลือกเนี่ย ในสถานการณ์ที่เราใช้อัลฟาเป็นหลักเนี่ยมันจะมีแค่แพ้ชนะนะครับ ทีนี้มันจะมีอีกเงื่อนไขหนึ่งซึ่งก็เป็นอัลฟาเหมือนกันแต่ว่าเป็นอัลฟาในเชิงที่มันกว้างขึ้นคือเขาพยายามจะปรับ การต่อรองแบบแพ้ชนะเนี่ยให้มันลดผลต่างลงมาที่เรียกว่า ประนีประนอมนะครับลักษณะมันจะเหมือนกับว่าไม่มีใครได้ทั้งหมดแล้วก็ไม่มีใครเสียทั้งหมดนะ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นคำตอบที่ทุกคนพอใจแต่ว่าเป็นคำตอบที่ว่า ได้แค่นี้คือคุณต่อรองแล้วคุณจะได้อยู่ประมาณแค่นี้ที่เรียกว่าเป็นสถานการณ์ win-win situation แต่ว่า win-win จริงๆเนี่ย มันเป็นสถานการณ์ซึ่งมันเกี่ยวพันกับคลื่นสมอง เทตาและเดลต้านะครับ มันเป็นคำตอบที่ลงตัวนะลงตัวในทุกฝ่ายแล้วมันไม่มีข้อแย้งนะครับเพียงแต่ว่าเงื่อนเวลาเนี่ยมันจะทำได้หรือเปล่านั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าคำตอบนั้นนะมันจะดูเหมาะสมมาก เช่น ในสถานการณ์ซึ่งถ้ามันเกิดอีกนะนี่ผมยกตัวอย่างตัวผมเองว่าการล่าแม่มดมันกลับมาแล้ว ตัวชุมชนเนี่ยที่เป็นคนสร้างข่าวเนี่ยตัวม็อบเนี่ยเขาต้องการยึดกิจการยึดบ้านยึดอะไรของผมเนี่ย สิ่งที่ เมื่อมันเป็นกระแสหลักในการที่พุ่งเข้ามาโจมตีนะผมก็คงเลือกที่จะย้ายครอบครัวหนี แล้วก็ปล่อยให้เขาเอาทรัพย์สินเงินทองไป แต่ว่ารักษาครอบครัว ก็จะเป็นแบบนั้นแทน จะไม่สุดโต่งด้วยการปกป้องยืนยันสิทธิและอำนาจของเราในการที่เราเป็นเจ้าของแบบเดิม นะนี่ก็ เป็นเรื่องหนึ่ง ส่วนสถานการณ์วินวินที่เคยเห็นเนี่ยมันเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่แต่ว่ามันไม่ได้เกิดได้ง่ายเพราะว่า พลังงานหรือว่าความต้องการเนี่ยที่มันตกค้างอยู่เนี่ยมันค่อนข้างจะรุนแรงก็คือว่า ไอ้แรงเหวี่ยงของ ส่วนได้ส่วนเสียที่มันตกค้างอยู่เนี่ย มันไม่สามารถชะลอได้มัน เขาพุ่งมาด้วยความต้องการถ้าเขาไม่ได้รับหรือมีการต่อต้านเนี่ยเขาก็จะพังทลายมัน มันจะเป็นลักษณะแบบนั้น แต่ว่าการต่อรองเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอยู่เสมอนะครับด้วยตัวมันเอง แต่ว่ามันไม่ได้ง่าย เพราะว่าเราใช้แอลฟาจนชินนะครับพอเราใช้คลื่นสมองแอลฟาจนชินเนี่ยโอกาสที่เราจะเปิด ไปดูมุมมองอื่นเนี่ยมันก็แคบลงไปเรื่อยๆคนที่เป็นนักวิเคราะห์ที่เขาอยู่ในการตัดสินใจและเขาเลือกได้เหมาะสมเนี่ย ว่านอกจากเขาจะมีข้อมูลเยอะ นะเขายังมีประสบการณ์เขายังมีรูปแบบ ที่มันแปลกใหม่ในการนำเข้ามาสู่การแก้ปัญหานะครับมันถึงเป็นประสบการณ์ ถ้าเราดูตามข้อเท็จจริงเฉยๆเนี่ยมันก็จะออก คับแคบติดตันนะจบไปแล้วก็ลองกันใหม่อะไรแบบนี้ แต่ว่ามันไม่ใช่สถานการณ์ ที่จะเป็น สถานการณ์ที่ประนีประนอมได้จริงๆ ยิ่งองค์กรใหญ่ยิ่งอาณาจักรใหญ่เนี่ย ผลประโยชน์และความขัดแย้งมันก็สูงนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็มักจะนำไปสู่เรื่องของการสูญสลาย ด้วยตัวมันเองนะครับไม่สามารถที่จะไปต่อได้เพียงแต่ว่าการสูญสลาย ในลักษณะวินวินเนี่ยมันเหมือนกับการสลายตัวเองทิ้งไปนะ แบบตัวกรีกนะครับ ตัวกรีกเนี่ยสลายแล้วก็รวมกับโรมันไปเลยนะครับกรีกไม่ได้โดนโรมันตีซะทีเดียวนะครับแต่ว่าปรัชญากรีกเนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรโรมันไปเลย คือมันไม่ได้เป็นการปะทะทางสงครามแต่ก็เป็นการสลายตัวไปหรือว่าอย่างของเมืองไทยเนี่ย มันก็เป็นการสลายตัวไปของอาณาจักรสุโขทัยนะสุโขทัยก็สลายไปแล้วก็รวมกับอยุธยา ไม่ได้โดนตีจนแตกกระจายไปแบบนั้นแต่ว่ามันค่อยๆลดบทบาทลงไปเรื่อยๆแล้วก็หายไป นะครับแม้ว่ามันจะมีราชวงศ์มี ตัวสายเลือดอยู่แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบริหารแล้วก็รวมๆไปแบบนั้นนะครับ โอเค หัวข้อวันนี้นะครับสรุปก็คือว่า ในทวิภาวะเนี่ยมันจะเป็นการเห็นสองด้านเป็นหลักนะครับแล้วการเห็นสองด้านเนี่ยยิ่งเราเพ่งมันเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะเป็นจริงในคลื่นสมองแอลฟานะครับเพราะว่ามันเป็นสภาวะแบบนั้นของกายภาพ แต่ว่า ในสภาวะของกายภาพเนี่ย มันเป็นการเลือกเหมือนโดนบังคับนะครับได้อย่างเสียอย่างเนี่ยมันเป็นการเลือกแบบโดนบังคับเรายังไม่ได้ทำใจกับมันซะเต็มที่ ทีนี้เมื่อมันเป็นการโดนบังคับเนี่ย สิ่งที่เราทำ มันก็จะมีผลตกค้างอีกด้านหนึ่งเพราะว่าไอ้ด้านที่เสียเนี่ยเราก็ไม่ได้ อยากจะเสียแต่ด้านที่ได้เนี่ยเราก็ต้องปกป้อง เมื่อทำไปแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่ตามมามักเป็นอารมณ์ที่ไม่สมดุล นะครับ สิ่งที่มันจะต้องทำจริงๆก็คือว่าขยายมุมมองออกมาเหมือนดึงตัวรู้ออกมาแล้วมองสถานการณ์เนี่ยให้มันรอบด้านขึ้นนะครับอย่ามองแค่แพ้ชนะมองถึง ความประนีประนอมนะครับมองถึง เมตตากรุณามองถึง สาเหตุที่มันนอกเหนือจากที่เราเข้าใจก็คือสาเหตุจากอดีตนะครับ พลังงานเก่าที่มันเป็นเรื่องของความขัดแย้งมันมีอยู่ดำรงอยู่นะครับ ถ้าเรา บีบคั้น ต่อต้านนะครับ หรือว่า โต้แย้งกันเกินเหตุเนี่ยมันจะนำไปสู่ การใช้กำลังหรือไม่ก็ความสูญเสีย แต่ถ้ายังอยู่ในจุดที่ ยังเลือกได้นะครับยังลดผลกระทบลงไปได้เนี่ย มันจะ มีลู่ทางอยู่บ้าง มันจะเกิดแบบนั้นจริงๆนะ ที่มันจะไม่ได้เป็นการแตกหักซะทีเดียวแต่ว่า เราจะเริ่มค่อยๆเข้าใจถึงแรงเหวี่ยงที่มันเกิดขึ้นของสิ่งที่เราไม่ได้ ครอบครองหรือว่าสิ่งที่เราสูญเสียไป แล้วในความสูญเสียนั้นนะเรายอมรับมันได้ เราปล่อยสิ่งนั้นออกไปนะครับแล้วก็จบกันไป เราเลือกสิ่งที่มันสำคัญจริงๆซึ่งมันสำคัญกับความรู้สึกเราจริงๆ เก็บไว้ นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยในความปกป้องเนี่ย มันก็ปกป้องไม่ได้สุดท้ายก็ต้องปล่อย แต่ว่ามันจะเป็นอีก step หนึ่งซึ่งค่อนข้างจะไกลกว่านี้นะเรื่องว่าการปกป้องชีวิตอะไรเนี่ยที่มันเป็นสภาวะสุดท้ายจริงๆอันนั้นมันเป็นเรื่องของการปล่อยวางหรือการทำความเข้าใจต่อ การที่อัตตาเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่จริงนะครับมันเป็นกำลังจิตอีกขั้นหนึ่งเลย นะครับแต่ว่าขั้นแรกๆเนี่ยมันยังอยู่กับกายภาพวัตถุทั้งหลายที่เราถือครองแล้วก็ครอบครองอยู่ ว่ามันไม่สามารถดำรงอยู่กับเราได้ตลอดไป นะครับการที่จะต้องเลือก ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยก็ พยายามดู หลายๆมุมมองนะครับ อย่าดูแค่แพ้ชนะนะครับหรืออย่าดูว่าใครถูกใครผิดซะทีเดียวนะครับเพราะว่าหลายเรื่องเนี่ยมันก็เป็นเรื่อง เหมือนกับเรื่องประวัติศาสตร์ไปเลยนะถ้าจะสืบสาวเล่าเรื่องเนี่ยมันก็ยาวนานไปหมด แต่ถ้าจะให้ยุติอยู่เฉยๆว่าต่างคนต่างอยู่มันก็คงไม่ใช่ นะ ในความขัดแย้งเนี่ยมันมี อยู่ทั่วไป แต่ในอีกแง่นึงเนี่ย ถ้าไม่ได้ไปยุ่งยากกับมันเนี่ยสุดท้ายแล้วทุกฝ่ายก็จะหายไป เอง นะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศหรือว่าอาณาจักรเนี่ยสุดท้ายมันก็หายไปถ้าอาณาจักรมันหายไปเนี่ย การทวงคืนความชอบธรรมหรืออะไรต่างๆนามันก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับเพราะมันไม่มีอาณาจักรแล้ว มันเป็นแค่อดีต หรือแม้แต่ดวงดาวถ้ามันระเบิดไปแล้วเนี่ยคุณจะไปทวงคืนอะไรอีกนะ ความถูกต้องความได้ความเสียเนี่ยมันสุดท้ายมันก็ไม่ได้มีอยู่จริงถ้าเวลามันนานมากๆนะครับเพียงแต่ว่าเราตัดสินสถานการณ์จากช่วงเวลาสั้นๆซึ่งมันอยู่ตรงหน้าเรา แล้วความพอใจกับไม่พอใจของเราเนี่ยมันเป็นตัวทิ้งพลังงานไว้นะครับ ถ้าเราเริ่มขยายมุมมองออกมาเนี่ย ความรอบคอบ แล้วก็การเห็นทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้เรายอมรับความจริงถึงความสูญเสียได้นะครับสิ่งที่เราไม่ได้ทำ แล้วทำไมเราต้องทำบางเรื่องนะครับมันจะมีลำดับความสำคัญที่เกิดขึ้นมา แล้วเหมาะสมด้วยตัวมันเองนะครับทำไปแล้วมันจะไม่กังวลใจมันจะไม่ได้ทิ้งพลังงานตกค้างไว้ แบบที่ผมเคยเป็น นะเพราะว่าถ้าเลือกปกป้อง หรือเลือกต่อต้านสุดท้ายก็สูญเสียแล้วสุดท้ายก็สูญเสียทั้งหมดอยู่ดีเพราะว่า ไม่มีใครเอาทรัพย์สินเงินทอง ติดตัวไปด้วยได้หลังจากตายนะครับ ทั้งหมดมันเป็นมายาตั้งแต่แรกเพียงแต่ว่าในมายานี้มันสร้างประสบการณ์ของการ ยึดครองถือครอง สร้างประสบการณ์ของการมีอัตตาซึ่งทำให้เราเสียสมดุล แต่การจะทิ้งอัตตาไปเฉยๆเนี่ยโดยที่ไม่ได้มีความเข้าใจต่อมันเนี่ยมันก็ทิ้งไม่ได้ มันต้องมีประสบการณ์ของความสูญเสียของความพลัดพรากนะครับแล้วก็ เข้าใจถึงบทบาทและหน้าที่ของตัวอัตตาด้วยว่ามันก็เป็นของมันแบบนั้น เขามาเพื่อปกป้องชีวิต เรามีกายภาพเราก็ต้องปกป้องตัวเองแต่ถ้าปกป้องมากเกินไปมันก็เสียสมดุล ทั้งหมดก็คือกลับมาสู่ความสมดุลของการมีชีวิต สมดุลของ การใช้ชีวิตนะครับ หัวข้อนี้ก็ประมาณนี้แหละครับขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ